หน้าสะอาดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บรีบซับหน้าพอมาลงที่มือ warm เซรั่มนิดหนึ่งเสร็จแล้วก็ โปะไปที่หน้าของเราแบบนี้เลยเราตบนิดนึงเพื่อกระตุ้นให้ผิวของเราตื่นตัวนะสามารถที่จะสร้างคอลลาเจนได้แล้วก็ครูวันนี้ครูอย่างที่ครูบอกว่าวันนี้ปัญหาของครูก็คือรู้สึกดวงตาล้าคิ้วรู้สึกเครียดเกินไปครูก็จะมาแก้ให้ทุกคนดูอ่ะตอนแรกนะคะให้คุณใช้นิ้วตรงนี้นะคะถู ดึงขึ้นไปแบบนี้เลย เขาบอกว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้าหรือฐานการเงินถ้าเมื่อไหร่ที่คิ้วของคุณตกนั่นหมายความว่าคิ้วของคุณก็จะไม่สวยนะคะให้คุณทำแบบนี้นะคะลูดขึ้นไปแบบนี้เสร็จแล้วเบาเสร็จแล้วก็ลูดขึ้นไปแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเบา ให้คุณใช้วางเป็นตะขอแบบนี้เลยเสร็จแล้ววางแบบนี้นะ จับแบบนี้นะตรงนี้นิ้วล็อกไว้ที่ตรงขมับเสร็จแล้วลูดไปแบบนี้นับหนึ่งถึงสิบ นับหนึ่งถึงสิบ ค่อยๆเคลียร์ไป ค่อยๆเคลียร์ไปแบบนี้นะคะทีละเล็กทีละนิดนึง การล็อกตรงขมับจะช่วยทำให้ทิศทางหรือเราไม่พลาด แบบนี้เลยเห็นไหม ตรงไหนที่มันเป็นก้อนก็ค่อยๆเขี่ยออก หลังจากนั้นเบาๆนะคะตรงนี้ค่อยๆลูดขึ้นไป จนมาทิ้งตรงที่ขมับ ทุกครั้งที่ทำ หน้าต้องไม่แห้งนะคะจำไว้ให้ดีเสร็จแล้วปิดด้วยท่ายก แค่นี้ครูบอกเลยว่าริ้วรอยหรือว่ามีปัญหาเรื่องหนังตาตกคุณจะไม่มีอีกต่อไป เห็นไหมคะว่าการที่เราจะหน้าเด็กมันไม่ใช่เรื่องยากและเรื่องนี้ครูถนัดและวิธีการที่ใช้มันเป็นวิธีการง่ายๆคุณสามารถเอาไปสอดแทรกในช่วงที่เราทาครีมบำรุงได้เลยไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตานวดใครที่อยากได้เคล็ดลับแบบให้คุณหน้าเด็ก แบบง่ายๆก็ติดตามที่ช่องครูไว้ครูยังมีเคล็ดลับดีๆที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้และเอาไปใช้ได้แบบง่ายๆด้วยวันนี้บ๊ายบายไปแล้วค่ะ